วันนี้ก็แน่นอนกิจกรรมมาใหม่ แต่ไม่เล่น วันนี้เราจะไม่เล่นกิจกรรม สิ่งที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับ มันไม่ได้ต่างจากกิจกรรมเลยเอาจริงแม่งโคตรโหดโคตรเทพเหมือนกันนะฮะนั่นคือโปรโมชั่นแลกเชลนั่นเองนะครับผม โอ้โห เป็นไง โอ้โห แลกเชลเดี๋ยวนี้นี่คือสูงสุดหมื่นบาทนะ เฮ้ยโค้ดซีเหรอโค้ดซีนี่มันมีทุกทีมันมีปะวะ ใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี ดอง ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี พร้อมเล่น ซื้อง่ายขายคล่องสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ มีบริการรับเติมเกม eFootball ราคาถูกด้วยนะ ถูกมาก ไอ ดี อาร์ วี ก็มีขายนะครับ สี่สิบ ชิ้นเหรอ เฮ้ยมันโหดขนาดนั้นเลยวะ มันได้จากการแลกเชล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้คือของแถมทั้งหมดนะฮะ มีการ์ดแบบว่าเยอะแยะมากมาย กลับมากับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี ที่อยู่กับเรามายาวนานที่ผมไปหลอกเด็กน้อยว่าผมขายทิ้งนะฮะ จริงๆผมไม่ได้ขายทิ้งหรอก เออ กูขายทิ้งแล้วกูจะเอาอะไรมาทำมาหาแดกล่ะครับ น้องๆมึงเออหรือเปล่าน้องนี่ดูพี่แบบว่าได้ของรางวัลในการเติมตังค์นะ เออ เดี๋ยวนี้นี่คือเติมตังค์ต้องได้รางวัลนะครับทำอะไรนี่ต้องได้รางวัลทั้งหมดนะฮะ ของโคตรโหดจานทูเคิลผมบิน เฮ้ยทูเคิลบินจริงเหรอ อันนี้มึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย แพ้แล้วบินเลยเหรอ บินแล้วเหรอ ใครแฟนเชลซีโอเคกับการปลดทูเคิลก็พิมพ์โอเคนะ ถ้าเกิดไม่โอเคก็พิมพ์ว่า no นะ no จะได้แบบง่ายๆนะ เออ กูรู้พวกมึงแบบว่ากล้ามเนื้อนิ้วแบบอ่อนแรงไอ้สัส เออ กดไลค์ให้กูด้วยนะ ขอสัก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ได้ไหมเนี่ยเติมเป็นหมื่นเนี่ย พวกมึงกดไลค์ให้กูหน่อยได้ปะกูขอ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์พอละไอ้เหี้ยตอนแรกจะขอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์กูเกรงใจกล้ามเนื้อนิ้วพวกมึงเย็ดเป็ดกล้ามเนื้อนิ้วแม่งอ่อนแรงเหลือเกินไอ้สัตว์จิ้มทีเดียวนี่โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวนะ เออ แล้วก่อนที่จะเปิดการ์ดเทพๆกันนะ เออ นี่นี่มีข่าวสารจากออฟตัสนะครับผมออฟตัสแว่นกรองแสงอันดับหนึ่งของแกล็กซี่ทางช้างเผือกคือแบบของเขาดีมากออฟตัสเขาออกมาเตือนว่าใครใช้ Android นี่นี่ผมใช้ Android นะผมไม่ได้ใช้ iPhone นะเออเพราะว่าผมแบบตังค์ไม่ค่อยมีครับน้องๆ นะกดลิงก์ TikTok เนี่ยต้องระวังต้องดูดีนะฮะลิงก์ปลอมนี่โดนแฮ็กเลยนะ ภาพที่เราแบบว่าไปถ่ายแบบ <laughs> ที่ที่เรานั่นแหละนะรูปแบบนั้นแหละเออเดี๋ยวโดนแฮ็กเดี๋ยวเมียรู้ไงว่าเราแบบเฮ้ยมึงไปไหนมานี่อะไรเงี้ยเออเดี๋ยวงานเข้านะงานเข้าเออแล้วก็ <laughs> ออฟตัสก็ยังรับสมัคร TikTok Content Creator ด้วยนะท่านผู้ชม โอ้โหลิงก์ปลอมปะเนี่ยเนี่ยใครแบบว่าอยากลองสมัครก็ไปสมัครนะฮะ ก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันสำหรับ Ophtus Exhausted Stainless Steel มีส่วนลด สามร้อย บาทนะฮะ ใช้โค้ด FIFA WaTaFak ลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ยังลุ้น พี ห้า ถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ด้วย ก็อย่าลืมไปจัดกัน อย่าลืมโค้ด FIFA WaTaFak นะครับผม ไป นี่ฮะ ของเข้ามาเรียบร้อย อันนี้จะเป็นชุดนะ เป็นชุดแล้วก็เอ่อ เอ็น ที จี นะ บักโจโซกเตสลิดิเกอร์ อันนี้มีโค้ด point การ์ดโค้ดต่างๆ ส่วนลดเราจะเริ่มมีบวกแปดตอน สามร้อยเนี่ยสามร้อยเริ่มมีลุ้นบวกแปดละลุ้นไอคอนลุ้นบวกแปดบวกแปดล้วนมีเงิน เออโหนี่นี่นี่อันนี้โค้ดซีเหรอโค้ดซีนี่มันใช้ทำอะไรวะโค้ดขั้นเทพเหรอจานผมเอาตังค์ไปเติมฟีฟ่าหรือเอาไปตัดแว่นออฟตัสใช้โค้ดจานดิครับเอาไปตัดแว่นออฟตัสสิครับใช้โค้ดพี่ด้วยนะน้อง เหลือแค่มาเติมฟีฟ่าเออลูกกระตาเราอะสำคัญแล้วลูกกระตาเราได้รับการปกป้องแล้วเนี่ยเออน้องจะมีลูกกระตาใช้ไปยาวๆนะครับผม <laughs> ฟีฟ่ามึงเติมเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าโค้ดส่วนลดลุ้นเพย์ห้าเนี่ยมันจะหมดสิ้นเดือนเนี่ยมึงรีบไปซื้อเลยเล่นเลยแล้วกันจะได้เร็วๆนะผมว่ามันน่าจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะ <laughs> เปิดการแลกเชลเนี่ยอันนี้คือการ์ดทั้งหมดนะครับของทั้งหมดที่ได้มานะเออโหลูกบอลสีม่วงเลยเหรอไปเจอสนามมีเงาเยอะๆนี่กูว่ามองไม่เห็นบอลละเออมีตรงมีตังนะฮะอ่ะเปิดตังไปสักหน่อยนี่มีรองเท้าสตั๊ดนะดำทองนะ เห็นไหมสวยปะเอออันนี้คือขั้นแรกเลยนะอันนี้คือถูกสุดนะไอ้พวกชุดอะไรเงี้ยแนะนำให้เติมชุดไว้เพราะว่าชุดเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะ เออมันย้อนไม่ได้แล้วคือมันมีทีเดียว นะครับผมเสียแล้วเสียเลยโอ้โหนี่ไงเสื้ออะไรวะซูเปอร์ฮีโร่เหรอเฮ้ยมาเวลเหรอเฮ้ยนี่เป็นเหมือนแนวซูเปอร์ฮีโร่จริงนะจักรวาลมาเวลนะจานโซกาเตะ เอ็น ที จี stat เท่าไหร่มันน่าจะอ่อนกว่าไอคอนอะ ผมมีไอคอนบวกห้าเลยไอคอนบวกห้าเล่นดีนะยิงโกงดิ โซคาเตสลินิเกอร์ลินิเกอร์นี่เมื่อก่อนลูกรักเลยนะผมเล่นปีฮอตบวกแปดอะเมื่อก่อนแบบโคตรโหดเลยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มันปรับหลังๆมานี่มันไม่ค่อยดีแล้วคือเมื่อก่อนน่ะตัวที่เราเล่นได้มันหลากหลายกว่านี้เยอะนะครับ <laughs> เด็กที่จานสนับสนุนที่อ่างผมก็สนับสนุนไปแล้วครับโอ้น้องลอกการบ้านเหรอ ไอ้สัตว์ลอกการบ้านเหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเออเพราะว่าปกติพี่ไม่ซ้ำเท่าไหร่ถ้าไม่เด็ดจริงนี่พี่ไม่ซ้ำเท่าไหร่พี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตั้งแต่พี่จัดมาเนี่ยโอ้โหนับครั้งได้เลยที่พี่ซ้ำมันต้องสุดจริงอ่ะสุดจริงอ่ะพี่ถึงซ้ำอ่ะน้องเข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆลอกการบ้านที่นั่นเลยอาจารย์เติมเกมให้ไหมครับไม่เติมครับแต่ว่าเวลาตังค์หมดก็ต้องขอเมียฮะเพราะว่าเงินออกมาเนี่ยสมมติออกล้านหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องโอนให้เมียทั้งล้านหนึ่งอ่ะแล้วก็ค่อยไปขอที่หลังนะครับเอออยากได้อะไรก็ เอฟ ก่อนแล้วก็ส่งเลขบัญชีให้เมียโอนนะ <laughs> ตังค์หมดเนี้ยก็ขอเมียทีละหมื่นทีละห้าพันอะไรเงี้ยรักเมียรักเมียก็ต้องตังค์ออกก็ต้องโอนตังค์ให้เมียนะครับพูดง่ายคือโดนยึดนั่นแหละสัตว์โดนยึด นะ <laughs> เพราะบ้านหลายคนก็น่าจะประสบปัญหาเดียวกันนะเออใครมีวิธีการแก้ไขก็ช่วยแนะนำผมด้วยแล้วกันนะอาจารย์เคยซ่อนเงินเมียไหมโอ้แน่นอนแน่นอนเนาะสมมติตังค์ออกแสนห้าเงี้ยกูโอนให้เมียแสนเดียวยักยอกไว้ห้าหมื่นนะเอาไว้ลงอ่าง เออ นั่นแหละมันมีวิธีการมากมายน้องเอ้ยแลกเชลเอาจริงแป๊บเดียวเนี่ยการ์ดไม่ค่อยมีเลยเลยโอ้โหนี่ขนาดแลกเชลหมื่นนะเนี่ยยังไม่ค่อยมีเลยเลยนะปกติแลกเชลสามพันหกพันอะไรเงี้ยคือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยผมก็เลยแทบไม่ได้คลิปจากการแลกเชลอะคือของมันกากจัดเลย แลกเชลเป็นหมื่นอะเออเด็กน้อยแบบว่าอุตส่าห์กดไลค์ให้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไลค์เลยว่ะเฮ้ยผมต้องแบบงัดไม้ตายก้นหีบมาเปิดของเทพๆโชว์เด็กน้อยหน่อยวะเออให้เด็กน้อยมันเลื่อมใสศรัทธาวะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยกูจะเกลือตลอดแล้วปล่อยให้ความเกลือเข้าครอบงำชีวิตโดยที่เราไม่สู้กลับมันไม่ได้วะมาจังหวะนี้ฮะ ปานวารีกิยูรู้จักกิยูเปล่าอันนั้นคือศิษย์ร่วมสำนักพี่เองท่านผู้ชมปานวารีกดไปรุดกุลฤทธิ์ต้องมาและจังหวะนี้กระบวนท่ารูปแบบที่สองโอ้โหนี่ไง โอ้ปีนเอ้ยชาบีโอ้ยปียี่สิบห้าเลยเหรอไอสัตว์ตัวไอคอนได้ปีเท่าไหร่วะแล้วใครจะใช้เนี่ยเขาก็ไปใช้ไอคอนป่าวะร้อยหก Legendary Number ไป ตัวเทพสุดอะไรวะเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยได้ปะ ยังไม่ได้ดูเลยวะ ปานหวยหวนเปอร์ตีว่ะ เอฟ พี ยี่สิบสี่เหรอยี่สิบสี่นี่ เอฟ พี เท่าไอคอนเลยปะไอคอนก็ยี่สิบสี่ป่ะวะโอ้ยดูว่า เอฟ พี เท่าไอคอนเลยเหรอ เอฟ พี มันเยอะจังอะตอนเลส เอฟ พี ยี่สิบห้าเท่าไอคอนอีกแล้วเหรอเฮ้ยทำไมเขาทำ เอฟ พี เท่าไอคอนเลยอะแล้วแบบนี้ก็ไปใช้ไอคอนมันดีกว่า stat มันก็ไม่เท่าไอคอนอยู่แล้วปะวะเนี่ย stat มันห่างไอคอนอยู่นะ พลังแฝงเหรอพลังแฝงเหมือนไอคอนเยอะกว่าหนึ่งนะมันร่างเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแบบว่าใครไม่มีตังค์ซื้อไอคอนอ่ะเออแต่ไอคอนมันถูกแล้วไงมันก็ไม่แพงแล้วปะวะแต่นี่มันโคตรถูกเลยมันเอื้อมถึงอะดูดิ เอฟ พี เท่าไอคอนเลย stat ก็คือเป็นรองนิดหน่อยนะครับ skill ก็น่าจะพอๆกันนะผมว่าน่าจะตอบโจทย์พวกที่อยากเล่นบวกห้าอะไรเงี้ยมันบวกง่ายกว่า save ทูเคิล save ทูเคิลที่อะไรเขาบินแล้วไม่ใช่เขาโบยบินแล้วเนาะ save ไม่ทันละ มา ลุ้นบวกแปดนะ อยากได้ตัวแบบ โอ้ไฟไม่มาเลยวะ โอ้โหเชี่ยบวกเจ็ดอีกนิดเดียวโอ้โหถ้าบวกแปดนี่ก็แจ่มอยู่อะการบวกแปดล้วนนี่โอ้โหต้อง เอ็ม ซี อย่างเดียววะ จังหวะนี้ปะ ไฟหน่อยวะเพื่อน เพื่อน เฮ้ยไฟไฟ เอ็ม ซี เอ็ม ซี โปรตุเกสโอ้โกไอ้เหี้ยโก อะไรวะ ไอ้สัตว์โกเยอะจัด โอ้วิกเตอร์บาย่า โอ้ โกเยอะจัด เอ๊ะ โปรตุเกสไอ้เหี้ย มีมากมายเลยมีตัวมากมายให้เลือกสรรนะคือเป็นปีที่ดีที่สุดในการแหละแม่งกูแตกเฉยนี่แหละห้าสิบชื่อสามสิบชื่อเหรอ โดอ้วนไหม ต้องโดอ้วนแล้วแหละ <laughs> โอ้โหใครวะเนี่ย วิเอร่าพันห้าครับสามสิบชื่อ ถ้าได้โดอ้วนนี่ขายไปเนี่ยหรือว่าลองก่อนต้องลองก่อนอยู่แล้วแหละ นะฮะ จังหวะนี้ อุ้ยหลุยฟิโก้ เมื่อกี้ถ้าหลุยฟิโก้มาก็ดีอยู่นะไม่รู้มีป่ะ พี เอ็ม ซี อ่ะหลุยฟิโก้เมื่อไหร่ไอคอนจะมาเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ หมื่นห้าพันล้านเฮ้ยเดี๋ยวเงินผมได้เกือบห้าหมื่นล้านเลยเหรอได้ตังค์เยอะจัดเลยวะเฮ้ยโค้ดเวลหกว่ะ ได้จริงเหรอ การันตีเลยปะ เฮ้ยเวลหกเลยวะเขาควายแล้วก็แซกซึมฮะอ๋อโค้ดแจกเป็นสตาร์ไม่ได้เหรอ โอ้โหจบนะเหลืออีกไม่กี่อันนะครับ ท่านผู้ชม ไปลุ้นบวกแปด ที่ไม่น่าจะออกหรอกบวกแปด เฮ้ยไฟไฟเฮ้ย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  จอจี้ฮะโอ้ยยี่โกยแล้วไอสัตว์กูกำลังจะลุ้นจอจี้ฮาจี้โอ้โหลาดูอะไรวะเนี่ยบวกเจ็ดด้วย โอ้นึกว่าจะบวกแปด เอ้ย ยัดแหม่มตัวไรนี่ตัวไร เจ็บหัวอย่างแรงเจ็บหัวขนาดนัก โอ้ยไปไปไป <laughs> หมดแล้ววะลุ้นบวกแปดไม่ไม่ค่อยได้ลุ้นเหมือนกันนะเอาจริงอ่ะนี่หกถึงแปดครับ <laughs> ไป ขออะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่โกครับผมไอสัตว์มึงจะโอ้ยโกไม่ใช่โกอังกฤษอังกฤษโอ้ยแบ็คแบ็คขยับขึ้นมาหน่อยขยับขึ้นมาหน่อย จังหวะนี้โอ้ยโอ้โหแกลลี่เนวิลแล้วบวกแปด อ่าแกลลี่เนวิลออกเบอร์เจ็ด ปีกัปตันไหนเฮียแกลลี่เนวิลโอ้ยเอ้ยโคตรเซ็งว่ะห้าหมื่นล้านมาใบสุดท้ายครับหมดแล้วอันนี้ของไม่ดีด้วยมีดีแค่ปีเดียวอ่ะอีเบสอ่ะ มา ดูเลยบอกแปดล้วนนะ ลุ้นปีอย่างเดียว ลุ้นปีอย่างเดียวโอ้ คิมเบมเบ้ ดูโค้ดเวลเจ็ดดิ มา อุ้ย มันต่างกันยังไงวะห้าหกเจ็ดเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนกันเลยวะประมาณนี้นะครับผลประกอบการโอเคนะผมว่าก็ได้นะได้เงินเยอะดิได้เนวิลมาตัวห้าหมื่นล้านเหมือนจะขายไม่ออกด้วยไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นวัตถุดิบปีบวกไปละท่านผู้ชมเดี๋ยวก็มาเล่นกิจกรรมกันต่อน่าจะพรุ่งนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะขอไลค์กันเข้ามาหน่อยหายไม่นานนะช่วงนี้ยุ่งๆนะครับจริงๆก็ไม่ว่างอะนะ <laughs> จริงๆไม่ว่างแต่ก็ต้องมาแล้วแหละคือกิจกรรมมาไงมันไฟบังคับก็เอาซะหน่อยอ่ะวันนี้ไปละเจอกัน